สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพริ้งเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพริ้งเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่103 แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะนะคะ ที่สำนักงานใหญ่สาขาที่1ของเรานี่เองนะคะ คุณลูกค้าบอกได้เลยว่ามีกระบะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูทีละคันกันเลยนะคะ ลูกค้าชอบคันไหนสนใจคันไหน แจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าทุกคันเตรียมขายนะคะ คุณลูกค้าเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ เริ่มแต่คันแรกเลยนะคะ กระบะนะคะ คุณลูกค้าแต่งซิ่งสวยๆมาให้นะคะ Isuzu D-Max Smart Cab 1.9S นะคะ ปี 2021 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีขาวสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้มาให้นะคะ 4147 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 559,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ Toyota Revo นะคะ Prerunner Smart Cab นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเครื่อง 2.4 มิกนะคะ ปี 2020 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 609,000 บาทนะคะ สีขาวนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 2494 นะคะ กระบะแคบสีขาวนะคะ ยกสูงมาให้นะคะ คุณลูกค้า มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ Smart Cab ตัวเตี้ยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้แต่งซิ่งสวยๆมาให้เลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 8551 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีสวยๆเลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คุณลูกค้า 4 ประตูยกสูงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สักครู่หนึ่งนะคะ เป็น สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ 2.4G นะคะ ปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Revo 2.4G นะคะ เป็น Prerunner นะคะ คุณลูกค้า 4 ประตูยกสูงมาให้นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อด้วยนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา เพชรยนต์ขายที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 9864 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินมาให้นะคะ สีประตูยกสูงสวยๆเลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ารู้สึกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Vigo นะคะ คุณลูกค้า4ประตูยกสูงเช่นเดียวกันสีขาวนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่รู้รายละเอียดเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ4ต้นๆแน่เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 3547 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้นะคะ ได้เป็น 4 ประตูนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะวีโก้แชมป์นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Highlander ยกสูงมาให้ด้วยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Revo นะคะ เดี๋ยวดูก่อนสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo 2.4 Mix นะคะ ปี 2021 นะคะ คุณลูกค้า เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 669,000 บาทนะคะ ได้เป็นแคปยกสูงมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นแคปยกสูงสวยๆมาให้เลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 5753 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถทำมาหากินค้าขายอยู่นะคะ คุณลูกค้าคลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว EP นี้ห้ามพลาดเป็น EP พิเศษอีกหนึ่ง EP ที่พิงมารีวิวนะคะ คุณลูกค้าที่สาขาที่ 1 ให้กับคุณลูกค้าได้ดูว่ารถกระบะของเรานะคะ มีเยอะมาก บอกเลยว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะ เข้าไม่ได้ ตรงนี้เข้าไม่ได้แคบไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu นะคะ Highlander Cab นะคะ ได้เป็นแคป แล้วก็มาพร้อมกับเคลลี่บอยด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า 3347 นะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เช่นเดียวกัน ได้เป็นแคปยกสูงมาพร้อมกับเคลลี่บอยขนของได้นะคะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วนะคะ คุณลูกค้านี่ขนของได้ขนของได้เลยนะ บอกเลยว่ารับเหมาก่อสร้างค้าขายคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถแบรนด์รองกันมั่งแบรนด์รองคันนี้เลย นี่คันนี้นะคะ คุณลูกค้านี่เลยนะคะ คุณลูกค้านี่ เดี๋ยวให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะนิสสันนาวาร่า 2.5e นะคะ Black Edition นะคะ ได้เป็นปี 2018ได้เป็นปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ กระบะแคปนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ได้เป็นกระบะแคปปีใหม่เลขไมล์น้อยๆเลยนะคะ และเป็นทะเบียนนี้นะคะ 6853 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ไปดูคันข้างหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้า กระบะ4ประตูโฉมหน้าหล่อมาให้ทะเบียนนี้เลย 20 ทะเบียนส่วนมาก 20 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Revo 2.4e นะคะ ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงมาให้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 649,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะคะ หรือนะคะเข้าโปรโมชั่นของเราเลยนะคะลดโดนใจด้วยนะคะอยู่ที่ 2.59 นะคะคันนี้นะคะคุณลูกค้าได้ดอกเบี้ยโดนใจไปเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหาดอกเบี้ยถูกๆนี่เลยแจ้งพิมพ์มาเลยทะเบียน20นะคะ4ประตูยกสูงสวยๆเลยนะคะมาดูคันต่อไปเลยคันนี้นะคะคุณลูกค้า บอกเลยว่าหล่อสุดของเพชรยนต์เลยนะคะ Toyota Revo 2.4G Rocco นะคะ4ประตูยกสูงนะคะได้เป็นปี 2019 นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ8018นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 719,000 บาทนะคะได้เป็นตัวล็อกโคมาให้นะคะโฉมหน้าหล่อเลยนะคะนี่ล้อสวยๆคือล้อแบบล้อแม็กล้อเดิมเลยนะคะคุณลูกค้าบอดี้เดิมๆแน่นอนคันนี้ก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.59 เช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะล็อกโค คือโฉมหน้าหล่อมาเลยนะคะมาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าเป็น Toyota Vigo 2.5e นะคะปี 2013 นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะได้เป็น Vigo แชมป์มาให้นะคะคุณลูกค้าได้เป็น4ประตูยกสูงนะคะเป็นนี่เลย TRD Sport นะคะได้เป็นทะเบียนนี้ 1829 นะคะสำหรับคันนี้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 449,000 บาทนะคะคุณลูกค้าได้เป็นวีโก้แชมป์นะคะชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะกระบะตัวเตี้ยนะคะคุณลูกค้าได้เป็น4ประตูมาให้ คันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Revo 2.4e นะคะปี 2017 นะคะได้เป็น4ประตูตัวเตี้ยนะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะคุณลูกค้า ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ8952นะคะได้เป็น4ประตูตัวเตี้ยสวยๆมาให้เลยนี่นะคะคุณลูกค้า นี่อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ 2.4e Black Edition นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นปี 2019 นะคะเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 529,000 บาทนะคะได้เป็นแคป นะคะตัวเตี้ยนะคะนี่ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆนะคะสีขาวดำด้วยนะคะหรือลูกค้าอยากได้สีดำแดงนี่มาแล้วนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่านิสสันนาวาร่าของเราขายดีมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นนิสสันนาวาร่า 2.5e Black Edition นะคะได้เป็นปี 2020 นะคะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ5824 นะคะเพชรยนต์นะคะตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็น นี่เขาเรียกว่าสีดำแดงนะคะ คุณลูกค้าสีสวยเลยนะ บอกเลยว่ากระบะแคบยกสูง Black Edition สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ฝั่งนี้เลยมาดูอีกหนึ่งคันนะคะ อีกหนึ่งคันนี่คือเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9Z ปี 2016 นะคะ ได้เป็น 4 ประตูมาให้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 569,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 341 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัว Highlander มาให้นะคะ 4 ประตูยกสูงสวยๆ มาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันข้างหน้าของเรานี่นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นแคปยกสูง นะคะ คุณลูกค้าที่เป็นสาวกมิตซูบิชิไททัน ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นรถปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลย 2302 นะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 399,000 บาท นี่ขึ้นเขาลงห้วยได้เลย ล้อแม็กแต่งซิ่งขอบทองกระบะแคป นะคะ คุณลูกค้ายกสูงมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Revo 2.4G นะคะ ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้นะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 9299 ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะ กระบะแคบยกสูงนะคะ Prerunner นะคะสำหรับคันนี้นะ สีบรอนซ์เงินสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 579,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูแคดดี้บอย4ประตูกันมั่งนะคะ นี่รถโดนใจของเราเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.59 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Revo นะคะ 2.8G นะคะ ปี 2017 นะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 759,000 บาทนะคะ ได้เป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ4x4 มาให้กับคุณลูกค้า นี่ 4x4 เลยนะคะ มาให้กับคุณลูกค้า 4 ประตูยกสูงนะคะ เครื่อง 2.8 นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆนะคะ อยู่ที่ 2.59 นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4110 นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นี่สวยๆเลย บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะคะ Toyota Revo 2.8G ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าใช่ไหม ขอเที่ยวที ขอโทษค่ะ ปี 2017 นะคะ ขายที่ราคา 759,000 บาทกับดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.59 นะคะ มาดูคันต่อไปเลย คันนี้นะ คุณลูกค้าบอกเลยว่า รถที่แบบขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Revo Prerunner 4 ประตูนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นทะเบียน 3 ตัวมาให้สวยๆเลยนะคะ 193 นะคะ คุณลูกค้าสีดำ4ประตูยกสูงมาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูคันสุดท้ายกันบ้างนี่4x4ของเราก็มีสีขาวมุก นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Revo 2.8G นะคะปี 2018 คันนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 785,000 บาทนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 26266 นะคะ สีขาวมุกมาพร้อมกับเคลลี่บอยนะคะคุณลูกค้า4x4ให้ด้วย นี่ 4x4 สีบรอนซ์เงินของเราก็มีนะ 4x4 4x4 สีขาวของเราก็มีนะ เกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ อ๋อนี่เกียร์ออโต้นี่เปิดให้ดูเลยคันนี้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ สีขาวเกียร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ในส่วนของคนขับ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Revo 2.8G สีขาวมุกปี 2018 นะคะ คันนี้เลยคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ขายที่ราคา 785,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.59 เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าวันนี้ EP นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ พิงมาเปิดนะคะ โกดังนะคะรถกระบะที่สาขาที่ 1 ของเรานะคะ ให้ลูกค้าได้ดูว่ารถนะคะ เตรียมพร้อมขายมีรุ่นไหนบ้าง คันไหนบ้างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ แล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ